สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับนาย Thekiller เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะสอนโปรแกรมอันนี้นะครับ เป็นรู้เหมือนกัน แต่ใช้เปิดนี้ได้นั่นเอง talk talk นะครับ ขึ้นมาจะเป็นหน้าอย่างแรกเขาจะเป็น <coughs> นั่นนะ นี่นี่นี่ อย่างแรกเขาจะเป็นหน้าแบบสีดำๆให้คุณกดที่ขวานะครับ มาตรงนี้กดที่ซ้าย แล้วก็มาตรงนี้นะครับ กดไปเลย มันจะเป็นหน้าอย่างนี้นั่นเอง แล้วก็อันนี้คือ อ่า อันนี้คือถ่ายรูป อ่า ถ่ายรูป ถ่ายรูป อย่างเงี้ย อันนั้นก็คืออัดวิดีโอ แต่ผมพูดมันไม่มีเสียงนะ <coughs> มันจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ไอ้พวกนี้ มันก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้กันหมดเลย อ่า ยกเว้นเราจะปรับแต่งเอาได้ในคลาส อ่า เป็นไง เป็นไง เออเออ ไฟเยอร์ ไฟเยอร์ หิมะซะหน่อย นะ ไม่เอาก็กด เออเออกดนี่อย่า โอเค แค่นั้นแหละ เอากดออกนะคลาสตรงนี้ก็คือธงประเทศชาติ ก็คือนี่ไก่ ซอมบี้ซอมเบอร์มีหมดดาวน์โหลดเก็บ ดาวน์โหลดแล้วก็มาใส่ในนี้ได้นั่นเองนะครับ มันจะมีอันนี้ให้โหลดอยู่ นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง Manycam มั้ง อ่า มันจะมีทั้ง โอ เอส เอ็กซ์ อ่า อันนี้ผมใช้ Windows ไม่รู้นะ จำไม่ได้ แต่มันก็ดีอยู่ คุณจะปรับให้เป็นห้องทำงานได้ อ่ะ ปรับได้ ปรับ off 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 สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่ะ เป็นห้องทำงานแล้ว อ่า อ่า เราจะเปลี่ยนทั้งหมด กลายเป็นห้องทำงานทันที นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ก็มาสอนแล้วนะครับ ผมเห็นหลายหลายคนที่อยากเป็นงี้มั่ง แต่ทำไม่เป็น ผมมาสอนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ